I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small.
ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ขั้นเทพ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ทเวนตี้โฟร์ Pay เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ทเวนตี้โฟร์ เพย์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเล่น Celica นะครับ Celica ใน patch นี้เนี่ยได้ buff มาด้วยนะครับผมซึ่งมันทำให้ตัวของ Celica เนี่ยมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับมี skill กระโดดเนี่ยอ่ามันอาจจะกระโดดแค่นิดเดียวครับผมแต่ว่ามันสามารถหาตำแหน่งยืนยิงที่ดีได้นะครับก็ในส่วนของเลเวลหนึ่งเนี่ยเราจะอัพเป็น skill หนึ่งมาก่อน skill หนึ่งเนี่ยมันจะได้ passive ครับมันจะบวกพลังโจมตีนะครับผมมันทำให้เราเนี่ยยิง trade ในเลนได้ง่ายขึ้นแล้วก็เคลียร์ creep ได้ไวขึ้นด้วยนะครับผมจะเจอหน้า creep เราก็ยิงให้มันมี stack ถึงห้า stack นะ passive ของ Celica ครับ stack นี้จะทำให้ Celica เนี่ย cri ได้บ่อยขึ้นนะครับผมเวลาที่ trade เนี่ยมันก็จะ trade ได้ง่ายนะถ้าเกิดมันติด cri ครับตรงนี้ผมยิงไป สองสาม นัด cri ไม่มาเลยนะครับผมแต่ว่ายิง creep ป่าเนี่ยจะไม่ได้อ่า passive ตรงนี้นะครับเปิดด้วย skill สองไปก่อนครับ skill สองเนี่ยจะ slow แล้วก็เจาะเกราะครับแล้วก็ trade แบบนี้ได้เลยเห็นไหมไบโอนี่ก็ trade สู้เรายากอยู่นะครับอ่าอย่างนี้ผมก็สวนต่อครับผมยิงฟรีอีกหนึ่งนัดไม่ฟรีครับผมเพราะว่ามีป้อมยิงสวนกลับมาด้วยถ้าเกิดว่าไม่มีป้อมช่วยตีเนี่ยอ่าเราอาจจะ trade สู้ไวโอได้ดีกว่านี้นะครับแต่ผมไปเผลอโดนป้อมยิงทีนึงนะโอ้อ้อยต้อง flick ไว้ด้วยโอเค flick มาได้ assist ครับผม flick เอาชัวร์ครับคือเผื่อเพื่อนจะฆ่าไม่ได้ตอนแรกก็ไม่อยากเสีย flick อะไรแบบนี้หรอกทุกคนแต่ว่าถ้าเกิด flick แล้วมันได้ฆ่าหรือว่าได้ assist มันก็ควรจะต้อง flick นะเอาชัวร์ไปเลยนะครับเพราะถ้าเกิดเราได้ fight นี้มาเราก็จะได้มังกรต่อ ผมวาง skill สองไว้ที่ตรงทางเดินนะ เวลาศัตรูเดินมาเหยียบเนี่ยเห็นปะคือมันก็จะขึ้นเตือน เหยียบมาเขาก็จะ slow แล้วเขาก็จะลดเกราะนะครับ skill สองของเรา ผมจับเป็น skill สองนำนะ เพราะว่า skill สองเนี่ยมันช่วยลดเกราะได้ดีมากๆเลย กระโดดเหย่งเข้าไปครับผมแล้วตูม ตูม ก็ถอย ทำไมถึงกล้ากระโดดใส่แบบนี้ ทั้งที่มีแก๊ก เพราะว่าแก๊กดึงแล้วครับผม ก็เลยกล้าเล่นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราต้อง save นะครับ เพราะว่า อ่า แก๊กเขาอาจจะยังอยู่ได้ครับ ค่อยๆเคลียร์ creep ไป ไม่แน่ใจว่าอยู่พุ่มซ้ายหรือเปล่า ตรงกลางมีบวกกันอย่างเงี้ย คือเขาอาจจะเดินไปกลางนะ ผมว่า ไปโอโผล่กลางอย่างนี้ก็เคลียร์ไวเลยครับผม ว่าถ้าเกิดแก๊กอยู่นี่ แก๊กก็น่าจะทำอะไรเราไม่ได้นะ อ่า ถ้าเกิดเขาเดินไป เล่นไฟครับ เราก็ไม่ต้องไปก็ได้ทุกคน เราฟาร์มของเราไปนะครับ carry มันไม่จำเป็นที่ต้องไปเล่น fight ขนาดทุกคนดู damage ดิ damage สองร้อยอะไรเงี้ย ยิงทีสองร้อยเงี้ย ยิงคนเนี่ยมันแทบจะไม่มีผลอะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย carry ในช่วงเกมผมว่าโฟกัสฟาร์มดีกว่า แล้วก็เอาป้อมนะครับผม ถ้าเกิด carry ฝั่งนู้นไปไปเดินเกมใช่ไหม เราก็เอาป้อมให้ได้แค่นั้นเลยนะครับ ส่วนที่เขากำลังจะเดินกลับเนี่ยเราก็ดักขากลับครับ ตรงนี้อ้อยเข้าสวยมากครับ ผมวาง skill สองแล้วก็โดดยิง กระโดดยิง กระโดดยิงก็โอ้โหคีทีละแปดร้อยหนักอยู่เนี่ยทุกคน กินแวบๆเหมือนว่าจะมีด้วงนะ อ่ะตรงนี้จะสี่นาทีนะครับผม โรมก็จะมาเล่นกับเรานะ เพราะว่าต้องต้องเอาป้อมนะครับผม สี่นาทีเนี่ยจะเริ่มโฟกัสป้อมแล้วนะสำหรับเลน carry แล้วเหมือนว่าจะได้ด้วย ถ้าเกิดไม่ได้ป้อมก็ได้ครึ่งหลอดอะผมว่า แต่ทีมนู้นหายหมดเลยนะ แต่ตีมี่มีชุบครับ เอาป้อมได้แล้วก็ เอาป้อมไม่ได้ด้วยทุกคน ฝั่งนู้นวิ่งมาเคลียร์กันก่อนนะครับ แก๊กมา วาง skill สองไปก่อนเลยครับ ว่าแก๊กดึงแล้วนะ ตีมี่ตรงนี้ เกี่ยวได้ครับ ผมยิง ผมยิง โอเค ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม แต่ตรงนี้น่าจะได้ป้อมแล้วป่ะ เพราะว่า carry เจ็บ carry เจ็บก็ไม่น่าจะอยู่นะ โอมเลือดตรงนี้ที่ผมยิงยับเลยนะ ถ้าเดินเข้ามา โอเคครับ ได้ป้อมแล้ว เดี๋ยวเราสลับเลนเลยก็ได้เลยครับผม ย้ายไปพังป้อมบนต่อนะครับ carry เนี่ยถ้าเกิดได้ป้อมแล้วก็ย้ายเลนครับไปพังป้อมบนต่อ ผมจะขึ้นเป็นดูดเลือดเล็กไว้ด้วยนะ เอามาไว้ฟาร์มนะครับผม เราจะได้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะ แต่ชิ้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็น Slick Sting นะครับ Slick Sting เนี่ยจะเพิ่มต้านทานด้วยนะครับ ถ้าเกิดเรายิงแล้วมันติดคีนะ มันจะได้ค่าต้านทานเพิ่ม นะครับผม แล้วก็ได้วิ่งไว ได้ตีไว ได้เพิ่มอาคิ ก็เป็น item ที่ carry จะนิยมออกนะสำหรับชิ้นนี้ แล้วเดินมาแบบนี้ก็ต้องโดนครับ วาง skill สองดักหน้าไปเลยครับผมตรงนี้กระโดดเข้าไปยิงโป่ง หาย เดินมาหลงๆครับผมเจอตีมี่จับเข้าไปครับ ตอนนี้นี่คือ damage เราเนี่ย แรงนะ ห้านาทีคีเป็นพันแบบนี้แรงมากเลยนะ ออกมาก่อนครับ เอาชัวร์ครับ ตรงนี้โยนด้วย skill สองเข้าไปครับ ตีแล้วเพต้าเดินมาเขาชาร์จเขาชาร์จผมก็ไม่ไปหาที่เขาชาร์จครับผมตรงนี้หลบโอ้ มาก ไม่เข้ามาตรงนี้สวยครับ ถือว่าอ้อยคนนี้นี่มาปิดงานสวยมากเลยนะ น่าจะได้ป้อมบนทุกคนเพราะว่าเขาตายสามนะครับ คนที่มากันด้วงเหรอไวโอ ด้วงมาครับตรงนี้กระโดดเหย่งหลบครับแล้วยิงสวนยิงสวนไวโอมาต่อไวโอมาต่อไวโอมาต่อโดนผมยิงร่วงไปเลยครับไวโอ แรงจัดนี่ไม่รู้เขาหมายถึงใครนะเซริก้า ผมยิงเหรอ เห็นไหมทุกคนเห็นกระโดดไหมแค่กระโดดเหย่งเดียวเนี่ยมันหลบอ่า passive ด้วงได้นะที่ด้วงมันจะขวิดนะทุกครั้งที่มัน skill โดนอ่ะ ผมหลบตรงนั้นได้นะครับไม่งั้นที่ก็อาจจะตายไปแล้วนะครับ ulti ปรับมาใหม่นี่คือเห็นผลมากเลยนะสำหรับตัวของเซริก้า มันหาตำแหน่งยืนยิงได้ง่ายขึ้นนะครับ เราได้ป้อมบนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็เคลียร์บนต่อได้นะ เดี๋ยว wave นี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวไปเล่นตรงกลาง carry ที่อ่าคาอ่าเซริก้านะครับเซริก้าเป็น carry ที่ teamfight เก่งมากๆเลยนะเพราะว่า damage มันจ่ายจากระยะไกลแต่ตอนนี้เราโดนล้อมทุกคน ยิง ยิงยิงแก๊กตายครับ ยิงสวนต่อ ดวงนี้ต้องวิ่งดวงบอกจะล้วงนี่คือล้วงไม่ไหว damage มันแรงเกินไป แล้วไหลเอาป้อมบนต่ออ่ะตอนนี้นี่เกม snowball แล้วนะ เกน่าคนนี้ก็ไม่น่าจะรอดครับเจอผมแก๊งสามเกอร์ผมยิงป้อมก่อนผมยิงป้อมก่อนแล้ว creep หมดอย่างนี้ก็ยิงเยน่าต่อยิงต่อดวงมาครับก็โดดเหย่งตรงนี้กดดูดเลือดใหญ่ยิงสวนยิงสวนครับหายครับผม <laughs> ล้วงมาตายเองทุกคน ถ้าเกิดมีดูดเลือดใหญ่นี่ โอกาสที่จะโดนล้วงตายเนี่ยก็ไม่ได้มากนะครับเพราะว่าตอนที่เซริป้าเซริก้าเนี่ย มันตั้งป้อมนะมันจะได้เกาะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมมันทำให้ตัวของมันถึกขึ้นนะ แล้วมีดูดเลือดอีกนะครับก็จะช่วยให้ตายยาก แย่เลยทุกคน ฟิกข้ามกำแพงครับผม งงเลยดิงงงงเจอฟิกข้ามกำแพงเข้าไป งงเลยทีนี้ยิงไม่ถึงตีไม่ถึงกันเลย โอ้โอ โอเค ลงมาในจังหวะที่ดีงาม ไอ้น่าเล่นมาก ตั้งสองกันเลยแล้วตั้งป้อมโป้งโป้งโป้งด้วงมายังไงมาก็ต้องกลับมาก็ต้องกลับ <laughs> ล้วงเองตายเองเหรอทุกคน วันด้วงนี่น่าจะ หาสั่นๆแล้วนะตอนนี้ เอามาล้วงที่ไรตายตลอดเลยคือ ด้วงอาจจะคิดว่าเออเราน่าจะล้วงตายแหละแต่ว่านั่นแหละทุกคน ulti ของ Celica เนี่ย เพิ่มเกราะนะครับแล้วมันมีดูดเลือดด้วยแล้ว Celica ตอนที่วาง skill สองเนี่ยมันได้เกราะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเกราะที่เป็นอ่าที่เป็นโล่นะครับอ่าได้โล่เพิ่ม นะครับตอนวาง skill สองมันก็เลยเป็น carry ที่ ไม่ได้ตายง่ายจนเกินไปนะ มันไม่ใช่ตัวบางร่างน้อยอะทุกคนเออถึงแม้ว่ามันอาจจะดูตัวบางนะแต่ตัวมันไม่ได้บางขนาดนั้นนะครับ skill สองก็ให้เกราะมาไม่น้อยนะ จะได้ป้อมล่างทุกคนทีมี่ยืนโซนให้ อันเนี้ยเป็น roam เนี่ยต้องยืนโซนประมาณนี้นะโซนสูงๆไว้นะครับ เราเข้ามายากๆหน่อย ผมหาจังหวะ ทาง ulti ไล่ยิง อยู่ครับแต่ตรงนี้ เกี่ยวได้งี้ก็ เรียบร้อยครับกลางยิงเลยโป้งโป้งโป้ง ได้แก๊กมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วคีปเข้าบ้านต่อ แต่ยังไม่มีครับสิบวิแต่ว่ามีดูดเลือดใหญ่ครับผม เหมือนว่าไวโอจะตายครับตรงนี้ยิงฟรีเลยผมปั้ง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 ด้วนจะล้วงครับกดดูดเลือดใหญ่รอเลยครับผมยิงสวน ยิงดูดเลือดวาง ulti แล้วยิงยิงออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้เรียบร้อยครับผม ไฟนี้ไฟเดียวไหลเข้าบ้านครับแล้วจบเกมเลย ภายในสิบนาทีนะครับผมเกมอย่างไวครับ Celica Celica เนี่ยเป็น carry ที่ถ้าได้รวยแล้วเนี่ยอันตรายมากๆเพราะว่ามันจ่าย damage จากระยะไกลทุกคน แล้ว ulti ที่ปรับมาใหม่เนี่ยมันทำให้ Celica เนี่ยเล่นได้คล่องตัวมากขึ้นหาตำแหน่งยิง ได้ง่ายขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู damage ในเกมนี้ผมว่า damage น่าจะสามสิบบวกนะ เกมนี้ก็เป็นเกมใน rank ยี่สิบสามดาวขึ้นยี่สิบสี่ดาวนะครับผมก็เก็บ เอ็ม วี พี ได้นะครับในเกมนี้ เกมนี้เพื่อนเราก็เล่นกันดีด้วยนะครับผม damage สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อนทำกันสิบกว่าผมทำไปสี่สิบสอง รับ damage เป็นอันดับสองของทีมนะครับยี่สิบห้านี่เรียกว่า carry หรือ fighter เนี่ยเข้าไปบู๊จัดเลยนะเนี่ย คือตัวมันมีดูดเลือดทุกคนมันก็เลยดูตายยากๆนะครับแล้วมันยิงแรงดูดเลือดมันก็เลยแรงก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Celica ใน patch นี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปแล้วคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Out. Believed in us, we were meant to be, no doubt. A teenage love, everybody else.